สวัสดีจ้า กินข้าวจ้า เมนูมื้อนี้ ต้มข่อไก่จ้ะ
ติบข้าวพี่น้อง ติบบักใหญ่ สองคนกินบ่เบิดอยู่นี่ มะเขือ สองคนสองหน่วย หรือคนละหน่วย
มาจ้า มา มา แซ่บๆ
อู้ ขาดไปเลย ยันขาดไปเลย
ค่ะ ยังอายทวนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ต้มแล้วใหม่ๆ
ซดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง มีแฮง จ้ำน้ำพริกเผ็ดๆ บัดนี้เข้ากันครับ
ให้มันจะได้อยู่พี่น้อง มันยังหอมอยู่ มื้อสุเว้นเนาะพี่น้อง กินหยัง ยายเอ็มพาเลาะเด้อจ้ะ เลาะกินเลาะอยาก เลาะไปหากินหาอยาก ฝากช่องใหม่แหน่เด้อจ้ะ กับตาล่ะจ้ะ ต้มไก่ฮ้อนๆพี่น้อง กินอยู่เถียงนาเย็นๆบรรยากาศเย็นๆอยู่เถียงนา ฮ้อนอยู่เห็นบ่ทันได้อยู่พี่น้อง หมูน้อยเพิ่นบ่กินหญ้าพี่น้องเอ้ย เอาลวดล้อมไว้ก็บ่อยู่ <laughs> มาจ้ามา มากินกับตากับยาย มื้อนี้หลานบ่ได้มานำมื้อนี้ เพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นมาสองมื้อเพิ่นเมื่อย
กัดขาดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยคอไก่แต่ว่าหยำบ่ขาด แขวหน้ามันคมเนาะ แขวบดบดบ่ได้
ตาเพิ่นก็จะไล่งัวยายเอ็มจะกินเบิดนี่จากแล้วบัดนี้ แซ่บแม่พี่น้องกินเลียมือ บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง มันนี่เป็นครึ้มๆ จะได้คือฝนสิตก หังบ่ทันตกอยู่ บ้านพี่น้องตกอยู่บ่ ฮ้อนแฮงพี่น้อง ต้มแล้วใหม่ๆ แซ่บขนาดพี่น้องเห็นบ่นี่ จะเขาใช้เนาะ มากินต่อคือแซ่บสบายนี่ เขาเบิดกินต้มไก่ซื่อๆ เนาะพี่น้อง แซ่บแฮง กินมาซั่น อัน พ่อใหญ่เสมเลย ใส่งามงาม พ่อใหญ่เสมไล่งัวละบาดนี้ พ่อใหญ่เสมเพิ่นออกไปไล่งัวพี่น้องเอ้ย 10 นาที
นี่จะค้ำก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ ต้มไก่
เมนูต้มๆ มื้อนี้
แซ่บแซ่บ เอ้า โอ้
ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ไปนำเบิ่งว่าไปนำ มาจ้า มากิน มากิน ฝากช่องใหม่แหน่เด้อจ้ะ ยายเอ็มพาเลาะ เลาะไปทุกแนว เลาะหากินหาอยาก เลาะมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจ้ะ อยู่มาไฮ่มานาล่ะจ้ะ ถ้าลุ้นกับยายเอ็มว่าสิไปไสมาไสแน่เนาะจ้ะ เดือนมีนา วันที่ 14 ได้เนาะ มื้อเดือนปีนี้เต่า 14 แน่เนาะมื้อนี้ แม่นบ่
14
14 เปิดช่องใหม่จ้ะ มื้อที่สองจ้ะมื้อนี้
มื้ออื่นคือสิมาผู้เดียวล่ะพี่น้อง
กดติดตามยายเอ็มว่ายายเอ็มสิพาไปไสแน่เนาะจ้ะ พาไปเลาะทางใดมาทางใด ยายเอ็มย่านไปเลาะอันทางบ้านเพิ่นละมื้ออื่นจ้ะ
มีงานแต่ง
หลาน คลิปนี้เท่านี้แล้วเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า น้องเมตตา
ครับ